ไหนๆก็มาเยอะขนาดนี้แล้วเรามาพูดถึงวงการเว็บพนันพวกนี้ดีกว่าว่าทำไมถึงไม่ควรเล่นแล้วทำไมเขาถึงพยายามให้คนไทยจะเล่นให้ได้นะครับก็เพราะว่าคนไทยส่วนมากติดพันเอ้ยไม่ใช่คนไทยส่วนมากชอบการลงทุนยังไงล่ะไม่เชื่อลองถามคนที่เดินผ่านไปผ่านมาดูสิว่าใครไม่ซื้อหวยกันบ้างนะครับก่อนเข้าเรื่องผมก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์สมมุติไม่เคยเกิดขึ้นจริงทุกอย่างเป็นการแสดงบุคคลที่ผมกล่าวถึงเอ่ยถึงไม่เป็นความจริงตำรวจนายทุนและตัวละครอื่นๆมาจากเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีชาตินี้อยากขอหวยกับเทพเจ้ามังกรที่ผมให้ AI แต่งขึ้นนะครับ ผมมีโอกาสได้เป็นสายเข้าไปทำงานอยู่ครั้งหนึ่งนะครับการเลือกที่อยู่ของเว็บพนันพวกนี้เนี่ยคือเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาเลยนะครับพอถึงตอนเข้าไปตรวจค้นทุกอย่างจะเหมือนเดิมหายไปแค่คอมแค่นั้นนะครับแล้วก็เขาก็จะย้ายไปบ้านหลังอื่นนะครับอันนี้คือกรณีที่เป็นเว็บเล็กนะถามว่าทำไมถึงหนีทันก็เพราะว่า ตอนขอหมายค้นเนี่ยสายไม่ได้มีแค่ฝั่งตำรวจนะครับเจ็ดเค แต่หัวหน้าผมเนี่ยคือไปขอหมายปุ๊บโดนสั่งย้ายเลยนะครับอ้าวเฮ้ยผมนี่อยู่ๆก็เคว้งเฉยนะครับ ปกติแล้วเกมในเว็บพวกนี้มันมีโอกาสแจ็คพอตรอบละ 20-30% นะครับ ถ้าไม่หลอกเอาเงินตั้งแต่แรกอะนะ แล้วเงินมันจะได้เสียแต่สุดท้ายนะครับหมดตูดแน่นอนนะครับผมลอง เสกเงินเข้ากระเป๋ามาเทสแล้ว หมดตูดอยู่ดีนะครับถ้าปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นมาพูดถึงคนที่เล่นๆแล้วรวยกันดีกว่านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนอื่นคุณจะโดนตำรวจตรวจสอบบัญชีเลยนะครับ แล้วก็คงไม่ต้องบอกว่าตำรวจคนไหนเป็นคนสั่งตรวจนะครับแล้วก็ได้เงินคืนเรียบร้อยนะครับ <laughs> คนจ่ายได้เงินคืนเรียบร้อย <laughs> คราวนี้มาดูฝั่งพนักงานกันบ้างนะครับว่าต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับหลักๆก็คือทีมเว็บพวกนี้จะมีอยู่2ทีมนะครับก็คือทีมอาร์ตแล้วก็ทีมของโปรแกรมเมอร์นะครับ ถ้าอยู่กับเจ้าใหญ่ก็จะดีหน่อยนะครับเงินเดือน 5-6 หมื่นกันเลยทีเดียวเผลอๆได้ย้ายไปทำงานต่างประเทศที่เว็บพนันพวกนี้ถูกกฎหมายด้วยนะครับ ผมจะพูดถึงการทำงานของเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับที่เสี่ยบอกว่าอัวชอบแบบนี้เอาเว็บกับเกมแบบนี้เนี่ยสั่งทำตามนี้ได้เลยนะ พอผ่านไปสักพักหัวหน้าเข้ามาตรวจงานบอกเอ้าเฮ้ย งานทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานเลยนะแก้ทำไมหมดเลยอันนี้ถ้าคุณเลือกฝั่งผิดเนี่ยชิบหายเรียบร้อย <laughs> และวิธีการเป็นฝ่ายบริหารก็คือทำไงรู้ไหม <laughs> ก่อนอื่นคุณต้องเข้ามาในตำแหน่งเทรนเนอร์ส่วนตัวก่อน <laughs> แล้ว train ให้เสี่ยดีๆเดี๋ยวก็ได้นั่งเก้าอี้เองนะครับ ทุกคนที่ทำงานแทบตายคือเหวอแดกกัน เหี้ยอย่างปั่นเลย โอเค เรามาพูดถึงเจ้าเล็กกันบ้างนะครับ เจ้าเล็กเนี่ยก็คือต้องทำเว็บทำเกมเพื่อไป pitching หาเสี่ยนะครับ มาซื้อเกมไปลงทุนนะฮะ เสี่ยก็รายการโทรทัศน์เจ้าหนึ่งเนี่ยแหละ ไม่พูดดีกว่านะครับ เดี๋ยวโดนสั่งเก็บนะ ถ้าทำงานกับเจ้าเล็กเนี่ยคือทำงานทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุด แล้วก็ต้องออกเกมให้ได้เดือนละเกมนะครับทำงานตั้งแต่ 7 โมงเช้ายันตี 3นะครับ เงินเดือนน้อยกว่าเด็กจบใหม่ ซึ่งผมว่า Max33 ตอนเนี้ยน่าจะเป็นเว็บที่กำลังปั่นยอดเพื่อเอายอดเนี่ยไปหานายทุนอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าพวกเราไม่เข้าไปเล่น ไม่เกินปีเชื่อผม เดี๋ยวมันตายไปเองนะครับ